สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทอง เสนอ สารคดีชุด เปิดประตูสู่อาเซียน
ตอนที่ 38 สุดยอดแหล่งท่องเที่ยวของประชาคมอาเซียนต่อจากตอนที่แล้ว ท่านผู้ฟังที่เคารพครับ การเคลื่อนย้ายไปมาระหว่างประเทศของพลเมืองอาเซียน ส่งผลให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของแต่ละประเทศได้รับความสนใจ ในที่นี้จึงขอแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของแต่ละประเทศ ทั้งสถานที่ที่เป็นโบราณสถาน ศูนย์การค้า สถานที่ท่องเที่ยวสวยงามระดับโลก แหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศสมาชิกอาเซียน ต่อจากตอนที่แล้วมีดังนี้ครับอาณาจักรขอมโบราณของประเทศกัมพูชาได้รับอิทธิพลทางศาสนาและวัฒนธรรมจากอินเดีย โดยเฉพาะความเชื่อตามคติในศาสนาพราหมณ์หรือฮินดู เป็นศาสนสถานอันถือเป็นที่ประทับของเทพเจ้าบนโลกมนุษย์ รูปแบบทางสถาปัตยกรรม เป็นแบบศาสนสถานบนฐานที่เป็นชั้น และขุดสระหรือคูน้ำ ที่เขมรเรียกว่าบารายล้อมรอบ มีลวดลายสลักหินเป็นรูปพญานาค ซึ่งเป็นสัญลักษณ์น้ำและความอุดมสมบูรณ์ เปรียบเทียบได้กับเขาพระสุเมรุที่ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรอันเป็นสัญลักษณ์ของระบบสุริยะจักรวาลตามคติฮินดู นั่นหมายความว่าปราสาทหินที่กษัตริย์ขอมสร้างขึ้นก็คือศูนย์กลางของโลกและจักรวาลอันยิ่งใหญ่นั่นเองครับพระราชวังหลวงพระบางของประเทศลาวเป็นอาคารเก่าออกแบบโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศส ลักษณะอาคารเป็นอาคารชั้นเดี่ยวยกพื้นสูง สถาปัตยกรรมแบบฝรั่งเศส แต่เป็นการผสมผสานระหว่างฝรั่งเศสและลาว ด้านนอกอาคารเป็นที่ตั้งของอนุสาวรีย์เจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์พระราชวังแห่งนี้เป็นที่ประทับของเจ้ามหาชีวิตศรีสว่างวงศ์เป็นระยะเวลานานจนสิ้นพระชนม์ต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2518 พระราชวังหลวงพระบางได้ถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นพิพิธภัณฑ์ครับ อ่าวฮาลองหรือฮาลองเบย์ของประเทศเวียดนาม อ่าวที่เป็นตำนานมาจากนิทานปรัมปราของชาวเวียดนามที่กล่าวถึงมังกรโบราณซึ่งเคยร่อนลงมาในอ่าวนี้เมื่อครั้งดึกดำบรรพ์และชื่อของฮาลองก็แปลได้ว่ามังกรร่อนลงจากความสวยงามและสมบูรณ์ของอ่าวฮาลองทำให้ที่นี่ถูกประกาศให้เป็นมรดกโลกทางธรรมชาติจากองค์กรยูเนสโกในปีพุทธศักราช 2537 ซึ่งเป็นเสมือนประกาศนียบัตรที่ใครเห็นต่างก็เชื่อถือ จึงทำให้นักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศเวียดนามต้องล่องเรือมาชมอ่าวฮาลองเพื่อสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของธรรมชาติแห่งนี้ครับ พี่น้องชาวอ่างทองที่เคารพครับ แหล่งท่องเที่ยวของประเทศสมาชิกที่กล่าวไว้ณที่นี้นั้นเป็นเพียงตัวอย่างในระดับที่น่าสนใจที่สุดของทุกประเทศสมาชิก แต่แท้ที่จริงแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึง หากท่านมีโอกาสควรศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนเดินทางไปท่องเที่ยว เพราะเมื่อมีการเปิดประชาคมอาเซียนอย่างเป็นทางการแล้ว ถนนทุกสายจะสามารถวิ่งเข้าสู่อาเซียนได้อย่างสะดวก เพราะพลเมืองอาเซียนสามารถขับรถท่องเที่ยวระหว่างประเทศสมาชิกได้อย่างเสรีครับ ตอนต่อไปโปรดติดตามตอนที่ 39 แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมของประเทศสมาชิกอาเซียน
มาร่วมกันรับรู้ เข้าใจ การเข้าสู่ประชาคมอาเซียน กับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอ่างทองได้ใหม่ในครั้งต่อไป